สวัสดีครับ ผม นาย Thanasan Wichairat รหัสนิสิต 68410102024 คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์ สาขาวิชาภาษาไทย วันนี้ผมจะมาเล่าวรรณกรรมสีขาว พัฒนาจิตวิญญาณความเป็นครู เรื่อง น้ำเต็มแก้ว กลางหมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อบอล เป็นเด็กฉลาด ขยัน และใฝ่เรียนรู้เสมอ เขาอ่านหนังสือทุกเล่มในห้องสมุดเล็กๆ ของมหาวิทยาลัยจนหมด และมักจะถามคำถามมากมายกับอาจารย์ จนเพื่อนๆ เรียกเขาว่า นักปราชญ์น้อย วันหนึ่งอาจารย์ผู้เฒ่าชื่อครูจันทร์ได้ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อพักผ่อนบั้นปลายชีวิต ครูจันทร์เคยเป็นนักปราชญ์ผู้มีชื่อเสียง และชาวบ้านต่างก็เคารพนับถือท่าน วันหนึ่งบอลได้ยินเรื่องราวของครูจันทร์จากชาวบ้าน จึงตัดสินใจไปขอเรียนรู้กับท่าน บอลพูดขึ้นมาว่า ผมอยากเรียนรู้กับท่านครับ ผมรู้อะไรมากมายพอสมควรแล้ว แต่ยังอยากรู้มากกว่านี้ เด็กชายบอลกล่าวด้วยความมั่นใจ ครูจันทร์เพียงยิ้ม แล้วเชิญบอลมานั่ง ครูจันทร์วางแก้วน้ำสองใบไว้ตรงหน้าบอล ใบหนึ่งว่างเปล่า อีกใบน้ำเต็มจนล้น แล้วครูจันทร์จึงถามบอลว่า เจ้ารู้ไหมว่าน้ำสองแก้วนี้ต่างกันอย่างไร ครูจันทร์ถามบอล บอลจึงตอบว่า ก็แก้วหนึ่งว่างเปล่า ส่วนอีกแก้วหนึ่งน้ำเต็มจนไม่มีที่ว่างเลยครับ บอลตอบอย่างรวดเร็ว ครูจันทร์จึงพูดว่า เปรียบเสมือนใจของคนเรา ถ้าใจเต็มด้วยความรู้ ความมั่นใจตน จะไม่เปิดรับความรู้ใหม่ๆ อะไรเลย แม้มีน้ำดีๆ ก็เติมไม่ได้แล้ว เพราะมันล้นออกจนหมด แต่ถ้าใจเราว่างเปล่า เหมือนแก้วเปล่า มันจะรับน้ำใหม่ได้เสมอ บอลนิ่งไปครู่หนึ่ง เขาเริ่มเข้าใจสิ่งที่ครูจันทร์จะสอนตั้งแต่นั้นมา เด็กชายบอลจึงเปลี่ยนมุมมอง เขาเริ่มไม่อวดรู้ ไม่หยิ่งในความสามารถ แต่เรียนรู้ด้วยใจอ่อนน้อม เปรียบเหมือนแก้วเปล่าที่พร้อมรับน้ำอยู่เสมอ คติสอนใจในเรื่องนี้ ผู้ที่รู้มากไม่ใช่ผู้ที่เรียนรู้มากที่สุดเสมอไป แต่คือผู้ที่ยอมเปิดใจเรียนรู้แม้ในสิ่งที่ดูเหมือนตนจะรู้ดีอยู่แล้ว กระผมขอจบการเล่าวรรณกรรมสีขาวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ